นี่ครับตอนนี้วิวดีเลยครับไม่มีใครมาแย่งถ่ายนะครับผม ฝนตกนะครับนักท่องเที่ยวหายเกลี้ยง ถือว่าแบบวิวดีมากเลยครับผมตอนนี้หายมืด เนี่ยเกลี้ยงครับหลบอยู่ตามซุ้มตามนี่ครับผม เนี่ยครับผมเอาไงล่ะ พอฝนเริ่มหยุดก็เริ่มออกมาแล้วครับผม เนี่ยครับ ใครอยากถ่ายแบบไม่มีคนก็มาตอนฝนเนี่ยครับผม ตอนฝนตกนะครับเงียบกิ๊บ หายหมดครับผม เนี่ยครับผม Squid Game Netflix นะครับ สบายสบายไม่มีคน ไม่ใช่ว่าคนมาไม่มาดูนะฝนตกครับผมคนหนีหายเกลี้ยงนี่เริ่มออกมากันบ้างแล้วนะครับผม แฮะ มาช่วงฝนตก ก่อนฝนตกอ่ะโอ้แน่นเงียบเลยครับผมพอฝนตกหายเกลี้ยงเลย เริ่มออกมาแล้วครับผม ตอนนี้เริ่ม นี่เริ่มออกมาแล้วคนสองคนแล้วครับผม ออกมาเรื่อยๆครับผม นานออกมาเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวก็จะเต็มเหมือนเดิมนะครับผม Squid Game ซึ่งคนก็ชอบมากเลยนะเรื่องนี้ซึ่งเป็นซีซั่น3แล้วนะที่จะเข้ามาเนี่ย นี่ ซึ่งครั้งแรกก็จะมีน้องโกโกวานะครับแล้วก็ต่อไปนี่ก็มีเพื่อนมาอีก ตัวหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราต้องไปดูในเกมว่าเป็นยังไงนะเกมกระโดดเชือก นี่ คนเริ่มมาเรื่อยๆแล้วครับผม เรื่อยแล้ว นี่ซึ่งมีทั้งคนไทยต่างชาติและเจ้าหน้าที่ก็เริ่มออกมากันแล้วนะครับผม มาดูความเรียบร้อยนะฝนตก เพราะเขาต้องใช้ระบบไฟฟ้าด้วยนะระวังไฟรั่วไฟอะไรนะผม เนี่ยเริ่มมาแล้วผม เริ่มเต็มพื้นที่ละเริ่มมาแล้วผม เนี่ยเริ่มทยอยออกมาแล้วครับผม ซึ่งคนเยอะนะครับผมถ้าฝนไม่ตกนี่จะแน่นเลยครับผม มาถ่ายรูปกันนะ แลนด์มาร์คแห่งใหม่นะซึ่งก็มีตั้งแต่วันที่28ใช่ป่ะ28ถึง6กรกฎาคมนะ12เมตรนะก็บอกว่าสูง12เมตรเลยนะ และลายรอบก็จะมีคนแต่งชุดแบบสีแดงนะ เนี่ยเริ่มมาแล้วผม ซูมเข้าไปก็ใกล้หน่อยนี่ อยู่หน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนั่นเอง โกโกวาโกโกวาโน่นเจ้าหน้าที่เริ่มมาแล้ว โอ้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเนาะ เนี่ย โอ้หล่อใช่หล่อไหมหล่อนะหล่อหล่อหล่อ มากันได้นะครับผม แต่ต้องดูด้วยนะ ฝนฟ้าจะตกหรือเปล่าเนาะ ฝนเริ่มมาอีกแล้ว ซึ่งมีผู้คนมาถ่ายรูปกันเยอะเลยเนาะ เป็นที่ระลึก เป็นที่ระทึก ฝนตก ฝนมันตกเนาะ โอ้ มาฝนมาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับผม หนักแล้วครับผมนี่ อันนี้ โอ้ ลมพัดปลิวแล้วครับผม นี่ร่มไปขนาดนี้แล้วครับผม โอ้ ไม่รอดแล้วครับผม สู่กลางแดดฝนเลยครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย ผมก็โดนฝนแล้วเนี่ย